โอ้ย ข้อยละว่าแม่นเครดิตแบบข้อยว่า
โอ้ย บักปึกเอ้ย แบบมึงเขาเอิ้นว่าคนบ่มีเครดิตแบบนี้ มึงจำใส่สมองมึงไว้เลยเด้อ
ไอ้นัฐ
มึงไปหยังหำ
คือว่าจั่งซี้นะอ้าย
มึงสิเว้าหยังก็เว้ามาดำ กูบ่มีเวลามานั่งคุยกับมึงเด้นี่
คือว่าข้อยฮ้อนเงินแหมอ้าย ว่าอยากยืมเงินจักก้อนนี่นะ
ก่อนอื่นกูสิถามมึงก่อน มึงมีเครดิตหยังบ่ มึงเอาหยังมาค้ำ
มี มีอ้าย มี มี ข้อยไปเซ็นเหล้าเฮือนแม่ใหญ่ศรี มื้อหลังข้อยก็ไปจ่ายลาวอยู่เด้ล่ะ
มึงมีเครดิตหยังอีกเว้ามา
มื้อสงกรานต์ที่ผ่านมา ข้อยก็โทรมาบ้าน ตอนข้อยไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ
ว่าจั่งใด
ข้อยโทรไปเซ็นเหล้าล่วงหน้านะ อยู่ร้านเมียแต๋วนะ ลาวก็ให้ข้อยไปเซ็นเด้ล่ะ
มีหยังอีก
แล้วก็ข้อยก็หายืมเงินไทบ้าน บางคนก็ให้ บางคนก็บ่ให้ เบิดบ้านฮู้จักข้อยเบิดเด้ล่ะ
ส่ำนี้นะ เครดิตมึงอะ
แม่นๆ อ้าย พอได้มีเครดิตนำเขาบ่ไอ้นัฐ
โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย คำว่าเครดิตน่ะนะ เขาต้องมีผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนโทรศัพท์ หรือว่าสิเป็นทำงานโรงงาน
โอ้ย ข้อยละว่าแม่นเครดิตแบบข้อยว่า
โอ้ย บักปึกเอ้ย แบบมึงเขาเอิ้นว่าคนบ่มีเครดิตแบบนี้ มึงจำใส่สมองมึงไว้เลยเด้อ
ห่ามึงเอ้ย สรุปแล้วกูบ่มีเครดิต โอ้
กูละงึด